ที่ประเทศเซอร์เบียเกิดเหตุกราดยิงสะเทือนขวัญนะคะ โดยผู้ที่ลงมือก่อเหตุยิงในครั้งนี้เป็นวัยรุ่นชายอายุ 13 ปี ยิงเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนเสียชีวิตไป 9 คน อีกเหตุการณ์มีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลที่สหรัฐและมีคนเสียชีวิตไป 1 คนค่ะ ซึ่งตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุใน 2 เหตุการณ์นี้ไว้ได้แล้วค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์อัดคลิปวิดีโอที่เผยให้เห็นนาทีที่เด็กชายคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวหลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุยิงผู้คนในโรงเรียนที่กรุงเบลเกรดของเซอร์เบียเมื่อช่วงเช้าวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 9 คน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 1 คน และเด็กนักเรียนอายุ 13-14 ปี 8 คน ขณะที่เด็กนักเรียน 6 คนและครูอีก 1 คนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งในจำนวนนี้บางส่วนอาการสาหัส ตำรวจเซอร์เบียเปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นเด็กชายอายุ 13 ปี อยู่ในชั้นเรียนระดับเกรด 7 หรือเทียบเท่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้วางแผนก่อเหตุล่วงหน้าประมาณ 1 เดือน ทั้งเส้นทางเข้าออกที่จะใช้ รวมถึงเขียนรายชื่อของผู้ที่เขาตั้งใจสังหาร ในวันก่อเหตุผู้ต้องสงสัยพกปืนมา 2 กระบอก และใช้หนึ่งในจำนวนนี้เปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และนักเรียน 3 คนบริเวณโถงทางเดิน ก่อนที่จะบุกเข้าไปในห้องเรียนประวัติศาสตร์ และลงมือยิงครูและนักเรียนในห้อง ซึ่งทราบในภายหลังว่าปืนทั้ง2กระบอกเป็นของพ่อของเขา แต่ยังไม่ทราบแรงจูงใจแน่ชัด และเรื่องนี้ยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวน ผู้ต้องสงสัยรายนี้จะถูกส่งตัวไปที่คลินิกจิตเวชเนื่องจากอายุต่ำกว่า 14 ปี จึงไม่สามารถนำตัวไปพิจารณาคดี และรับโทษทางอาญาได้ตามกฎหมายของเซอร์เบีย ในขณะที่มีรายงานว่าพ่อของผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นเจ้าของปืน และแม่ของเขาถูกจับกุมตัวแล้วเช่นกัน แม้ว่าพ่อจะอ้างว่าปืนถูกเก็บไว้ในตู้เซฟที่ใส่รหัสไว้ด้วยก็ตาม ด้านประธานาธิบดีเซอร์เบียออกมาแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
Poštovane koleginice i kolege, obratit će vam se predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić.
พร้อมทั้ง ระบุว่า นี่เป็นเหตุการณ์ที่ เลวร้ายที่สุดของประเทศ
Pre obraćanja molimo vas da minutom ćutanja odamo poštu na
และเรียกร้องให้ มีการบังคับ ใช้กฎหมาย ควบคุมอาวุธปืนที่เข้มงวด มากขึ้น
I da ne kažemo nikada više ne ponovi, što bi bilo najlepše i najbolje,
ทั้งนี้เซอร์เบียจะ ร่วมไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้เป็นเวลา
ali živimo u takvom svetu u kojem je
3 วันทั่วประเทศ ขณะที่ช่วงเย็นของวันเดียวกัน ครู ญาติพี่น้องและครอบครัวของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต เดินทางไปร่วมวางดอกไม้และจุดเทียนบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุ เพื่อร่วมไว้อาลัยต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้น ทั้งนี้เหตุกราดยิงและเหตุรุนแรงจากอาวุธปืนในโรงเรียนในเซอร์เบียเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก และแม้เซอร์เบียจะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกฎหมายอาวุธปืนที่เข้มงวด แต่การครอบครองปืนในประเทศถือว่าสูงที่สุดในยุโรป ส่วนที่สหรัฐอเมริกาเกิดเหตุยิงในโรงพยาบาล โดยสำนักงานตำรวจแอตแลนตาเผยภาพใบหน้าของผู้ต้องสงสัยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ พร้อมทั้งแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใจกลางเมือง ให้เก็บตัวอยู่ในอาคารหรือที่พัก ส่วนคนที่ไม่ได้อาศัยหรือทำงานในบริเวณดังกล่าว ขอให้ออกนอกพื้นที่ เนื่องจากตำรวจกำลังตามไล่ล่าตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้ ซึ่งก่อเหตุยิงในสถานพยาบาล Northside Hospital Medical ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 คนและบาดเจ็บอีก 3 คน จากการตรวจสอบเบื้องต้น แม่ของผู้ต้องสงสัยให้ข้อมูลว่า เธอพาลูกชายมาที่โรงพยาบาล เพื่อเข้ารับการรักษาแบบใหม่ หลังจากไม่พอใจแนวทางการรักษาโดยกระทรวงทหารผ่านศึก แต่ผู้ต้องสงสัยแสดงความไม่พอใจ และใช้ปืนยิงคนที่อยู่ในห้องนั่งรอของโรงพยาบาลก่อนจะหลบหนีไป ในเวลาต่อมาตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีคนหลบเข้าไปอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 17 กิโลเมตร ก่อนที่ตำรวจจะสามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ในที่สุด